เขาบอกว่าดูอำนาจหน้าที่ดูวิธีการทำงานแล้ว แหมถามว่ารัฐบาลและคมช.คิดอะไรอยู่ต้องเรียนถามอาจารย์ทั้งสองท่านว่าดูแล้วองค์รวมถ้าทำงานแบบนี้อาจารย์คิดว่ายังไงคะทันเกมเขาไหมคะ
ครับ คือผมดูว่า คือถ้าหากว่าดูแล้วเนี่ยคิดว่าตรงนี้เนี่ยเขาจะทำเป็นลักษณะของวอร์รูมเนี่ยนะครับผมคิดว่าคงจะไม่ค่อยคล่องตัวนักนะฮะในขณะที่
ค่ะ ค่ะ
thaksin นี่เขาบอกว่าทำการรบแบบจรยุทธ์เนี่ย นะฮะโผล่ตรงนั้นบ้างมุดตรงนี้บ้างโผล่ตรงนี้บ้างอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ คือปุ๊บปับปุ๊บปับมาได้เห็นเลยนะคะ
ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนะ ในขณะที่ของเราเนี่ยเขาเรียกว่าทำการรบแบบสงครามแบบแผน
แบบไหนคะคือจะต้องเรียกมาประชุมพร้อมหน้ามีมติอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
นะ เหมือนเขาเรียกอะไร แบบพยุหยาตราเนี่ยนะฮะกว่าที่จะเอาช้างมาเทียบได้กว่าจะอะไรเงี้ยนะฮะ ของเขาเนี่ยมุดโผล่ปุ๊ดโผล่มุดโผล่อะไรเงี้ยนะฮะ
อ๋อ ค่ะความคล่องตัวเขาสูงกว่าเรามาก
เขาสูงกว่าเรามากนะครับซึ่ง thaksin เนี่ยทำตัดสินใจคนเดียว
ค่ะ
นะอาจจะมีคุณพดุงอยู่ใกล้ๆอะไรทำนองกันแล้วแต่ 2-3 คนเนี่ยประมาณนี้นะครับแล้วก็
เขามีอยู่ไม่กี่คน
มีไม่กี่คนนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยก็โผล่ตรงนั้นบ้างโผล่ตรงนี้บ้างผ่านร่างทรงอะไรทำนองนี้นะครับในขณะที่ทาง
ค่ะ
รัฐบาลเองเนี่ยนะครับก็จัดเป็นลักษณะแบบ ผมคิดว่าเขาคงยึดติดในระบบของราชการค่อนข้างเยอะ นะครับเพราะว่าอย่างเช่น
แม้กระทั่งตัวอาจารย์ธีรพัฒน์เองใช่ไหมคะ
อาจารย์ธีรพัฒน์ก็มาจากระบบราชการนะฮะเป็นอาจารย์ของมสธเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเวลาเขาแต่งตั้งมาก็จะแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการซึ่งจะดึงมาจากหน่วยราชการต่างๆ
อ๋อ
ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ค่ะ
นะซึ่งหน่วยราชการต่างๆเหล่านั้นเนี่ยนะครับบางท่านเองเนี่ยนะฮะผมนี่เคยประชุมร่วมกับข้าราชการในระดับปลัดกระทรวงบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะครับ
ค่ะ
หลายๆท่านเนี่ยมีภารกิจค่อนข้างเยอะ
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยไม่สามารถมาประชุมด้วยตัวเองได้ครับ
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะส่งตัวแทนมาส่งอะไรมานะกว่าจะรายงานเสร็จกว่าจะตัดสินใจได้คือถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่าคงไม่ค่อย
ค่ะ
work นะครับแต่ผมคิดว่า ถ้าหากว่าจัดตรงนี้ขึ้นมานะครับเพื่อเป็นการเริ่มต้น
ค่ะ
นะเพื่อหาในลักษณะที่เรียกเป็นการวางแผนในเชิงยุทธศาสตร์
อ่า
นะครับแต่ว่าตรงนี้ต้องคุยเร็วนะฮะ
ค่ะ
นะไม่ใช่ว่าเดือนหนึ่งเนี่ยยังไม่ได้คุยกันเลยหรืออะไรแบบนี้นะครับผมคิดว่ามันก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้ หลังจากที่คุยในเรื่องของแผนยุทธศาสตร์เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับหลังจากนั้นเนี่ย ก็คงจะต้องมีการตั้ง คนที่ทำหน้าที่โดยเฉพาะเนี่ยไม่กี่คนละฮะ 4-5 คนนี้ก็พอแล้ว 3-4 คนเนี่ย
อย่างเช่นทำอะไรบ้างคะอาจารย์
ก็คือจะต้องผมคิดว่าคงจะต้องมีการประเมินสถานการณ์วันต่อวัน
ค่ะ
นะครับ ตอนเช้าเนี่ยนะฮะ กลุ่มนั้นเนี่ยนะให้สัมภาษณ์อย่างไรตอนบ่ายอาจจะสัมภาษณ์ตอบโต้ก็ได้ นะครับนั้น
เห มือนอย่างที่เคยเกิดขึ้นกับพรรคไทยรักไทยนะคะอย่างกรณีของคุณสุรนันท์เวชชาชีวะ
ใช่ใช่ใช่
คือเขาจะทันทีเช้าเย็นเนี่ยเขาจะทันทีเลยผ่านไปไม่กี่ชั่วโมง
ฮะ ผ่านผมคิดว่ามันในต้องยอมรับนะครับว่าประเทศไทยในปัจจุบันเนี่ย ไม่ได้อยู่ในภาวะปกติ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันอยู่ในภาวะที่ว่าค่อนข้างจะวิกฤตนะฮะไม่ธรรมดา
อ่า ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่จะต้องตั้งวอลลุ่มที่มีลักษณะที่มีความคล่องตัวสูงเนี่ยมีความจำเป็นอย่างยิ่ง
อืม ค่ะ
นะครับซึ่งผมก็ มองว่าคนที่จะทำหน้าที่ตรงนี้เนี่ยนะฮะ โดยตำแหน่งหน้าที่แล้วก็คือรัฐมนตรีประจำสำนักนายก
ค่ะ
บวกกับโฆษก
อ่า
นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะฮะจากผลงานที่ผ่านมาผมคิดว่า ทั้งโฆษกทั้งอะไรต่างๆไม่ทันเกมฮะ
ค่ะ
นะ <laughs> ไม่ทันเกมเขานะต้องหาคนที่มีความสามารถและคล่องตัวมากกว่านั้น
อืม
นะฮะ ต้องคล่องตัวมากกว่านั้นเนี่ยก็คือว่า มองเกมการเมืองมาเป็นแบบนี้จะตอบโต้อย่างไร
ค่ะ อ่า
ทำนองนี้นะฮะจะแก้ไขสถานการณ์อย่างไรในวันต่อวัน
ค่ะ อืม
นะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยผมก็คิดว่ายังไม่ค่อยประทับใจในการทำงานการตอบโต้รู้สึกว่ามันค่อนข้างหน่อมแนมไปนิดหนึ่งนะเวลาพูดส่วนใหญ่จะรายงานว่าวันนี้รัฐมนตรีมีการคณะรัฐมนตรีมีการประชุมเรื่องอะไรนะก็เป็นการแถลงเป็นการ
ค่ะ อ่าค่ะ อืม
announcer ไปนะครับแต่ว่าเมื่อการเมืองมันเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
คนที่เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกเองนะครับ ทีมโฆษกเองจะต้องเข้มแข็งพอสมควร
อ่าค่ะ
ครับครับ
แล้วต้องทันเกม
ต้องทันเก็บ
คือง่ายๆก็คือในความหมายของอาจารย์ว่าเอาละมีคุณจะมีวอลลุ่มก็มีไป
ครับ
แต่ขอมีสักหัวกะทิ 4-5 คนที่
ครับ
รู้เกมทันเกมคุณ thaksin หรือแม้แต่รู้ว่าในเชิงรุกจะให้ประชาชนในระดับรากหญ้าหรือว่าระดับอื่นๆตามท้องถิ่นเนี่ยได้รับทราบข้อมูลข่าวสาร
ครับ ครับ ครับ
ควรจะทำอย่างไร
จะต้องกำหนดอันนี้นะครับที่ผมบอกว่าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทีมตอบโต้ที่ มีคุณลักษณะที่ทันเกมทางการเมือง
อ่า
นะจะต้องกำหนดเลยใครนะครับ 3-4 คนจะอาจารย์เสรีวงษ์มณฑาก็ได้
อ่า
นะครับจะเอาตัวนี้ขึ้นมานะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าหากว่าทางรัฐมนตรีหรือว่าทางนายกหรือทางคมช.จะให้สัมภาษณ์อะไรก็แล้วแต่ผมคิดว่าน่าจะมีการติวเข้ม ลักษณะการสัมภาษณ์ประเด็นในการสัมภาษณ์พอสมควร
อืม ค่ะ
นะครับแล้วในขณะเดียวกันเนี่ย ในเรื่องของการกำหนดช่องทางในการสื่อสารเนี่ย
อืม
นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นทีมชุดใหญ่ก็ได้นะครับว่า คือที่ผ่านมาที่ผมรู้สึกค่อนข้างจะผิดหวังมากเลยเนี่ยหลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงหรือการมีการ อำนาจของตนเองเนี่ยในการปรับปรุงแก้ไขปฏิรูปสื่ออย่างแท้จริง
อืม
ผ่านมาคงจะยอมรับกันนะครับว่าสื่อเนี่ยโดยนิตินัยแล้วเนี่ย แต่ในทางพฤตินัยเนี่ยเป็นของเอกชนนะฮะที่เข้าไปซื้อไปสัมปทานอะไรต่างๆก็แล้วแต่ในช่วงภาวะของ
เอกชนอ่า ค่ะ
นะครับเป็นไปได้ไหม ขอเวลาบางช่วง
คือลดประโยชน์เขา
คือช่
ลดประโยชน์ของเอกชนหน่อยเพื่อเห็นแก่บ้านเมือง
วงต้นปีที่ผ่าน มีการปรับผังรายการทำไมไม่เข้าไปล่ะครับขอ ไหม
อืม
นะครับในช่วงไพรม์ไทม์
ค่ะ
ที่จะสื่อสารไปถึงประชาชนทั่วประเทศ
อ่า
นะครับเวลาที่เหมาะสมนะฮะ ที่เหมาะสม
ค่ะ
นะครับ ตรงนี้เนี่ยผม สถานีวิทยุนี่ก็อยู่ในเมืองกรมประชาสัมพันธ์เยอะแยะไปหมด บกก็มีเยอะแยะไปหมดทำไมไม่ใช้ครับ
ทำไมไม่ทำ อาจารย์คะเป็น
นะฮะ
เพราะว่าโดนไปดอกหนึ่งแล้วแล้วยังมึนไม่หายคือเรื่องของ
ผมก็เข้าใจ
ก็เลยกลัวกลัวกล้ากล้า
ผมก็เข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ ซึ่งหลังจากที่โดนไปดอกนั้นเนี่ยหายไปนานพอสมควร ซึ่งผมก็คิดว่า ก็คงต้องกล้าหน่อย
ค่ะ
นะครับที่จะ ของอสมทส่วนหนึ่ง ประชาสัมพันธ์นะใช้สถานี เกิดประโยชน์ในขณะเดียวกันผมว่า ภายใต้ภาวะวิกฤตตรงนี้ขอเขาได้บ้างได้ไหมนะถ้าไม่ได้ก็ขอเช่าเวลาได้ไหมล่ะ
ค่ะ
นะครับ
คือให้มันรู้ไปว่าบ้านเมืองเป็นแบบนี้แล้วจะไม่ช่วยกัน
ใช่ นะฮะ
คือถ้า คิดว่าคงจะได้ความร่วมมือ
ผมคิดว่าถ้าขอความร่วมมือไป
ค่ะ
นะครับผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นปัญหานะแต่ว่าที่ผมฟังของคุณสนธิได้พูดนะไม่
ค่ะ
สนธิที่เป็นประธานคม
ประธานคมช.
ช.พูดเนี่ยผมรู้สึกว่าท่านให้สัมภาษณ์แบบน่าสงสารมาก
ค่ะ ไงคะอาจารย์
ท่านพูดว่าไปขอช่อง5แล้วช่อง5บอก ท่านเป็นผบ.ทบ.ซึ่งอยู่ ไม่ได้ดูแลของท่านนะครับท่านยังไม่มีเวลาที่ให้ท่านเพื่อจะพูดถึงทำไม ถึงมีการรัฐประหารเหตุและผล นะท่าน
อาจารย์คะท่าน ไปไหมคะ
ผมคิดว่าท่านเป็นสุภาพบุรุษมากเกินไปนะครับแล้วก็
ค่ะ
นี่แหละที่ทำ เนี่ยนะครับที่มันไม่ทันเกมเขา
ค่ะ
ครับ
อาจารย์สุร ของวอลลุ่มเป็นยังไง
คืออย่างที่เมื่อกี้ นี่ก็คือว่า
ค่ะ
ยิ่งเขาพูดเนี่ยยิ่งเขาเสีย นะครับ หลังจากนั้นเสร็จเราต้องจำไว้ด้วยนะครับว่า ได้ไล่ปีศาจอะไรบางอย่างออกไป นั้นกลับมาสิงเนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วในสมัยหนึ่งเขา คนที่พูดต่อต้าน
ค่ะ
นะเขาห้ามไม่ให้มีการถ่ายเวทีพันธมิตร เนี่ยนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราจะต้องพยายาม
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าวันหนึ่งเราไล่สิ่งเหล่านี้ออกไป
อืม
กำจัดออกไปแล้วเราก็ปล่อยให้มันกลับมาสิ่งในร่างกายเราก็ไปทำสิ่งนั้นเองเนี่ยนะฮะอันนี้ผมคิดว่าเท่าที่ผ่านมา
ค่ะ อื ม อ่าค่ะ
เราต้องยอมรับได้ว่าสิ่งที่รัฐประหารชุดนี้ทำ ยึดเงินเขาก่อน
อ่า
นะซึ่งผมเห็น